สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Chawgauy Navaratrip อีกแล้วนะครับนะคลิปนี้ ก็จะพามาที่ pinolatte นะครับซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่บนเขาค้อนะครับ มองจาก วิว pinolatte นะก็สามารถมองเห็นวัดผาซ่อนแก้วได้ ซึ่งทริปนี้นะครับเป็นทริปที่ no plan อีกทริปหนึ่ง และการมาที่นี่ก็เกิดจากการค้นหาใน Google นะครับแล้วก็ มากันแบบ แทบจะไม่มีการหาข้อมูลนะครับแต่ว่าพอดีรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้วัดผาซ่อนแก้วมากที่สุดนะครับประมาณ กิโลกว่านะออกไปด้านหลังวัดผาซ่อนแก้วนะครับแต่ว่าในระหว่างทางนะครับที่เราปักหมุดไป ที่คาเฟ่แห่งนี้นะครับก็ มีคาเฟ่เล็กๆนะครับเป็นคล้ายๆ coffee bar นะครับซึ่งสามารถมองเห็นวิวได้เช่นกันนะครับหลายคนถ้า จะไปก็ ไม่ต้องไปถึงที่นี่ก็ได้นะครับถ้าอยากจะแวะแค่ทานกาแฟ แล้วก็ค่อยเข้าไปในวัดผาซ่อนแก้วนะครับหรือใครอยากจะมาดูบรรยากาศ ข้างบนนะครับ pinolatte นะครับก็มีวิวที่สวยงามเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ มาสั่งเครื่องดื่ม อ๋อทริปนี้นะครับเราสั่งแค่เครื่องดื่มนะเพราะว่า เราจะต้องไปต่อนะเราแค่ขึ้นมาชมวิวนะครับก็ นี่แหละครับบรรยากาศด้านบนนะครับซึ่งวันนี้ไม่มีทะเลหมอกนะครับฟ้าเปิดเราจึงเห็นวิวภูเขาที่เรียกว่าสุดลูกหูลูกตานะครับซ้อนเรียงสลับกันสวยงาม นะครับนี่ก็ เรียกว่าเป็นเครื่องดื่มหลักร้อยนะครับแต่ว่าเราจะได้วิวหลักล้านแบบนี้เลยนะครับ ในขณะนี้ก็ เวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับซึ่งเป็นช่วงเช้าฟ้าเปิดมากๆครับ ที่นี่นะครับก็ยังมีที่พักด้วยนะครับ จะเป็นโรงแรมรีสอร์ทพูลวิลล่านะครับที่นี่ซึ่ง เรียกว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับที่เขาค้อใครที่มาก็ ลองนะครับหาข้อมูลดูนะครับนะวันนี้เรามาแค่คาเฟ่ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศ โดยรอบๆนะครับของ pinolatte นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับ